สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้มีผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณรัฐพลอ่อนสนิทร่วมกันนำเสนอรายการครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ พายุโซนร้อนฮิลลารีถล่มภาคใต้รัฐแคลิฟอร์เนียแล้ว ผู้นำคิมชมทดสอบขีปนาวุธขณะที่สหรัฐและเกาหลีใต้ร่วมซ้อมรบ กษัตริย์กัมพูชาเปิดสมัยประชุมสภาก่อนครม.ใหม่เข้าสาบานตนในวันถัดไป และสื่อนอกชี้กระแสทักษิณกลับบ้านดังกลบข่าวโหวตนายกรอบใหม่ และไทยขู่ปิด Facebook กดดันเมตาแก้ปัญหาสแกมเมอร์จากรายงานของรอยเตอร์ครับ เสริมข่าวในวันนี้ รายงานพิเศษผลกระทบพายุโซนร้อนฮิลลารีต่อชุมชนชาวไทยใน แอล เอ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยโครงการเลี้ยงแกะกำจัดวัชพืชในมหานครนิวยอร์ก
แกะที่ถูกนำมาเลี้ยงด้วยช่วยกันคัดพันธุกรรมและผสม ที่ร่วมกันก่อนนำภาพ
ติดตามทั้งหมดนี้และหลายประเด็นได้ในข่าวสดสายตรงจากวี
พืช ซึ่งหากไม่มีการใช้อาหารเพียงอย่าง
โอ เอไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับเริ่มประเด็นแรกวันนี้ก็เป็นเรื่องของพายุโซนร้อนฮิลลารีที่เข้าไปทางใต้ของแคลิฟอร์เนียแล้วใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ใช่ครับคุณนพรัตน์พายุโซนร้อนลูกแรกที่พัดถล่มนครลอสแอนเจลิสในรอบกว่า แปดสิบ ปีนั้นทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ทั่วภาคใต้ของแคลิฟอร์เนียนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ขอให้ประชาชนนั้น รักอยู่ในเขตปลอดภัยระหว่างการดำเนินการตรวจสอบความเสียหายของพายุลูกนี้ ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พายุเฮอริเคนที่เปลี่ยนเป็นพายุโซนร้อนแล้วได้พัดเข้าฝั่งทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย เริ่มจากเมืองซานดิเอโกตามด้วยพาล์มสปริงไล่เรียงมาในหลายพื้นที่จนถึงลอสแอนเจลิสโดยมีความเร็วลม สามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงและทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันโคลนถล่มลมแรงนะครับ ประชาชนในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของแคลิฟอร์เนียจำนวน แปด ล้านคนได้รับผลกระทบอย่างหนัก โรงเรียนในเขตลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้ประกาศงดการเรียนการสอนในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม รวมทั้งยกเลิกเที่ยวบินก่อนหน้านี้เช่นกัน พายุฮิลลารีเคลื่อนที่มาจากเม็กซิโกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นเฮอริเคนที่มีความรุนแรงระดับ สี่ แต่อ่อนกำลังลงมาอยู่ที่ระดับหนึ่งและต่อลงด้วยเป็นพายุโซนร้อนในช่วงที่พัดเข้ารัฐแคลิฟอร์เนีย ถือเป็นพายุโซนร้อนที่พัดเข้า แอล เอ เป็นครั้งแรกในรอบ แปดสิบสี่ ปีนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ด้านแคเรนบาสนายกเทศมนตรีของลอสแอนเจลิสแสดงความกังวลว่าประชาชนอาจลดความระวังภัยลงมาเมื่อรู้สึกว่าพายุไม่รุนแรงเท่าที่คาดไว้ แต่มวลพายุนั้นอาจเพิ่มกำลังแล้วย้อนกลับมาใหม่จนสร้างความเสี่ยงให้แก่ผู้ที่ลดการ์ดลงได้ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งออกนอกบ้านนะครับทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนสั่งการให้หน่วยงานของรัฐส่งกำลังและความช่วยเหลือเข้าพื้นที่ประสบภัยแล้วโดยเฉพาะในเขตนครลอสแอนเจลิสและลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้ที่มีคนไร้บ้านราว เจ็ดหมื่นห้าพัน คนซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุดต่อผลกระทบจากพายุลูกนี้ครับ
ครับสำหรับสถานการณ์ในกลุ่มชุมชนชาวไทยในลอสแอนเจลิสนะครับทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนฮิลลารีมีรายงานว่าชาวไทยส่วนใหญ่ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อย่างๆต่างๆไว้แล้วนะครับแม้ว่าความรุนแรงของพายุจะไม่มากเท่าที่คาดการไว้คุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ไทยประจำแคลิฟอร์เนียส่งรายงานอัปเดตมาเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ shopping mall แห่งหนึ่งในเมืองชิโนฮิลนะครับหนึ่งในพื้นที่ที่มีการเตรียมพร้อมรับมือกับเฮอริเคนฮิลลารีที่มีการเข้าพัดถล่มนะครับหลายพื้นที่ในรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วนะครับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับมีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันนะครับอากาศอบอ้าวแล้วก็มีคนจำนวนน้อยนะครับออกมาใช้ชีวิตกันนอกบ้าน พายุเฮอริเคนฮิลลารีนะครับมีทิศทางที่เคลื่อนที่มาจากประเทศเม็กซิโกนะครับและต่อมายังซานดิเอโกซึ่งเฮอริเคนฮิลลารีนี้ถือเป็นเฮอริเคนที่มีระดับความรุนแรงระดับที่สี่นะครับแต่ได้อ่อนกำลังลงอยู่ที่ระดับที่หนึ่งและอ่อนกำลังลงไปอีกในช่วงเข้าถล่มรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโดยจะกลายเป็นพายุโซนร้อนในเวลาต่อมาโดยเฮอริเคนฮิลลารีนะครับถือเป็นเฮอริเคนที่มีความรุนแรงที่สุดในลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้ในรอบ แปดสิบสี่ ปีนะครับโดยครั้งนี้นะครับจะส่งผลกระทบให้เกิดฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทางแคลิฟอร์เนียตอนใต้นะครับเกิดน้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มนะครับมีลมรุนแรงต้นไม้ล้มนะครับไฟฟ้าดับและบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกลงมาได้เช่นกันนะครับส่วนบริเวณชายฝั่งแคลิฟอร์เนียก็เป็นจุดที่มีความอันตรายสูงเช่นกันและที่น่าประหลาดใจก็คือเกิดแผ่นดินไหวในลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้นะครับขนาด ห้าจุดห้า ริกเตอร์อีกด้วยครับจากการที่ผมได้ไปสำรวจในหลายพื้นที่นะครับพบว่าชาวแคลิฟอร์เนียเนี่ยมีความตื่นตัวกับข่าวเฮอริเคนครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับตามตลาดขายสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตมีการเตรียมตุนอาหารของสดน้ำดื่มนะครับกระดาษชำระกันจำนวนมากจนทำให้สินค้าที่วางบนชั้นสินค้าขาดตลาดนะครับแล้วก็ยังมีการเตรียมนำถุงทรายบาบรรจุทรายเพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์น้ำท่วมด้านชุมชนไทยครับก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะครับเช่นบางส่วนอาจจะรู้สึกเฉยๆนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ฝนที่ตกลงมาธรรมดานะครับบางส่วนรอบคอบนะครับมีการซ่อมแซมหลังคาบ้านเตรียมรับกับสถานการณ์นะครับและบางส่วนก็รู้สึกกังวลครับแล้วก็ตื่นตัวซื้อของกินให้เพียงพอตลอดสองวันนะครับ ด้านร้านอาหารไทยบางแห่งคำนึงถึงความปลอดภัยของพนักงานและลูกค้าที่ต้องเดินทางนะครับจึงตัดสินใจปิดให้บริการชั่วคราวครับส่วนทางภาครัฐนะครับนายเกวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ส่วนใหญ่ของแคลิฟอร์เนียตอนใต้นะครับและได้ขอกำลังจากทหาร National Guard จำนวน สามร้อยห้าสิบ นายนะครับพร้อมด้วยรถที่ใช้งานในพื้นที่น้ำท่วมอีกหลายสิบคันเพื่อเตรียมเข้าช่วยเหลือนะครับแล้วก็ประสานงานกับรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับถึงการขอกำลังและความช่วยเหลือในระดับประเทศต่อไปนะครับซึ่งรวมไปถึงลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้และเคาน์ตี้อื่นๆในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับให้มีมาตรการรับมือกับปริมาณน้ำฝนจำนวนมากและมีการแจ้งเตือนประชาชนผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับให้หลีกเลี่ยงในการเดินทางออกจากบ้านในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ผมสุภกิจภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทยรายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนียครับ
ขอบคุณครับคุณสุภกิจจากที่แคลิฟอร์เนียนะครับไปต่อกันที่ฮาวายครับประธานาธิบดีโจไบเดนและจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเดินทางเยือนเกาะมาวีรัฐฮาวายในวันจันทร์ครับหลังสถานการณ์ไฟไหม้ป่าที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศปะทุขึ้นเมื่อเกือบสองสัปดาห์ก่อนเริ่มคลี่คลายลงนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้นำสหรัฐพร้อมภริยาเดินทางมาถึงเกาะมาวีในช่วงสายของวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าที่กรุงวอชิงตันหกชั่วโมงนะครับก่อนจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อขึ้นตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกไฟป่าเผาจนมอดไหม้ไปนะครับขณะที่ผู้สื่อข่าว วี โอ เอ รายงานว่าผู้นำสหรัฐและภริยาเดินทางไปยังเมืองลาไฮนาซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่อายุหลายร้อยปีในช่วงเที่ยงเพื่อตรวจดูความเสียหายต่างๆด้วยตนเองและพูดคุยกับผู้รอดชีวิตรวมทั้งรับฟังสรุปรายงานต่างๆจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและระดับรัฐก่อนจะร่วมแถลงข่าวสั้นๆกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ครับ รอยเตอร์เปิดเผยว่าโอลิเวีย ดาวตันโฆษกทำเนียบขาวบอกกับผู้สื่อข่าวระหว่างบินบนเครื่องบิน Air Force One ว่าทางประธานาธิบดีไบเดนจะยืนยันต่อทุกฝ่ายในการมาเยือนเกาะมาวีว่าตนมีความกังวลเกี่ยวกับเหยื่อและผู้ประสบภัยตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุรวมถึงความตั้งใจที่จะให้รัฐบาลให้ความช่วยเหลือแก่มาวีจนกว่าทุกอย่างจะกลับคืนสู่สภาพปกติด้วยครับที่ผ่านมาสมาชิกพรรครีพับลิกันบางส่วนและหลายฝ่ายออกมาวิจารณ์ไบเดนเกี่ยวกับกรณีการรับมือสถานการณ์ไฟป่าบนเกาะมาวีมากมายครับเนื่องจากผู้นำสหรัฐไม่ได้ออกมาให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับภัยพิบัติครั้งนี้เป็นเวลาหลายวันโฆษกดาวตันบอกกับผู้สื่อข่าวด้วยว่า ไบเดนได้สั่งการให้หน่วยงานรัฐบาลทั้งหมดส่งความช่วยเหลือไปยังฮาวายเพื่อทำการฟื้นฟูและยังอนุมัติการประกาศให้พื้นที่ฮาวายเป็นจุดภัยพิบัติหลังได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับแต่ว่าไม่ได้ต้องการจะเดินทางไปยังเกาะมาวีทันทีจนกว่าจะมั่นใจว่าการเยือนของตนจะไม่กระทบกระบวนการช่วยเหลือฉุกเฉินของเจ้าหน้าที่ครับ จบจนวันนี้นะครับรายงานข่าวระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากภัยธรรมชาติครั้งรุนแรงครั้งนี้แล้วอย่างน้อยหนึ่งร้อยสิบสี่คนครับขณะที่คาดกันว่าตัวเลขที่แท้จริงจะพุ่งสูงกว่านี้มากเนื่องจากยังมีผู้ที่ถูกระบุว่าสูญหายกว่าแปดร้อยห้าสิบคนตามข้อมูลจากนายกเทศมนตรีมาวีเคาน์ตี้ริชาร์ดบิสเซนที่ระบุในโพสต์ เฟซบุ๊ก ในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ครับ
ครับคุณนพรัตน์ตามด้วยเรื่องราวที่เอเชียกันบ้างนะครับสื่อมวลชนของเกาหลีเหนือครับรายงานว่าผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนร่วมชมการยิงทดสอบขีปนาวุธ
ครับ
ร่อนเชิงยุทธศาสตร์ในวันจันทร์ขณะที่สหรัฐและเกาหลีใต้เริ่มซ้อมรบประจำปีครั้งใหญ่ซึ่งรัฐบาลกรุงเปียงยางมองว่าเป็นการคุกคามนะครับสื่อ เค ซี เอ็น เอ รายงานว่าผู้นำคิมเดินทางไปพร้อมกับเรือลาดตระเวนเพื่อตรวจความพร้อมด้านอาวุธของกองเรือเกาหลีเหนือและรับมือกับการรับมือศัตรูจากนั้นก็ได้ชมการยิงขีปนาวุธร่อนเชิงยุทธศาสตร์จากเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นคำคำว่าเชิงยุทธศาสตร์นั้นมักจะเรียกขีปนาวุธที่สามารถบรรจุหัวรบนิวเคลียร์ได้นะครับสื่อของเกาหลีเหนือรายงานว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและศักยภาพในการโจมตีของเรือรบเกาหลีเหนือก่อนหน้านี้ครับผู้นำคิมกล่าวว่า จะเพิ่มความพยายามในการสร้างเรือรบที่ทรงพลังและพัฒนาระบบ อาวุธใต้น้ำที่ทันสมัยสำหรับกองเรือเกาหลีเหนือพร้อมเรียกร้องให้สร้างอุดมการณ์และจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งอย่างเหลือล้นให้แก่ทหารเรือซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าจำนวนหรือศักยภาพของอาวุธต่างๆตามคำพูดของผู้นำคิมนะครับ ด้านกองทัพเกาหลีใต้นะฮะมีแถลงการว่ารายงานเรื่องการทดสอบขีปนาวุธร่อนของเกาหลีเหนือนั้นกล่าวเกินจริงคุณนพรัตน์
ครับ
เกาหลีใต้บอกด้วยว่าไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงพร้อมยืนยันว่ากองทัพเกาหลีใต้จะเตรียมความพร้อมอย่างแข็งแกร่งเพื่อรับมือการยั่วยุของเกาหลีเหนือนะครับคาดว่าเกาหลีเหนือจะทดสอบอาวุธอย่างต่อเนื่องในระหว่างการซ้อมรบที่เรียกว่า Ulchi Freedom Shield ของสหรัฐและเกาหลีใต้ที่จะดำเนินต่อไปอีก สิบเอ็ด วันคุณนพรัตน์
ครับจากสถานการณ์ในเอเชียข้ามไปที่ยุโรปกันบ้างครับมาดูเรื่องของยูเครนกับรัสเซียโดยล่าสุดครับยูเครนตั้งความหวังอย่างสูงสำหรับการได้รับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของสหรัฐจากเนเธอร์แลนด์และเดนมาร์กที่จะช่วยให้กองทัพของตนสามารถรุกคืบชิงอาณาเขตที่รัสเซียยึดครองไว้กลับมาได้นะครับโดยยูรีอินาดโฆษกของกองทัพอากาศยูเครนระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์ของประเทศในวันจันทร์ว่าความเหนือชั้นในการรบทางอากาศคือกุญแจสู่ความสำเร็จทางภาคพื้นดินพร้อมกล่าวด้วยว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่จะได้รับมอบมานั้นจะช่วยป้องกันไม่ให้เครื่องบินรบของรัสเซียบินเข้ามาทิ้งระเบิดนำวิถีและทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธในพื้นที่ที่กองทัพมอสโกควบคุมไว้อยู่ได้นะครับฮีนาดยังให้สัมภาษณ์กับสื่อ Radio Free Asia Radio Liberty ซึ่งอยู่ภายใต้ ยู เอส Agency for Global Media เช่นเดียวกับ วี โอ เอ ว่า ยูเครนต้องการเครื่องบินรบไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ลำเพื่อมาทดแทนกองบินเก่านะครับคุณรัตพล
ครับ
และในวันจันทร์เช่นกันครับประธานาธิบดีโวลดิเมียร์เซเลนสกี้ซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนเดนมาร์กได้ขึ้นกล่าวต่อหน้าที่ประชุมรัฐสภาเดนมาร์กและแสดงความขอบคุณต่อการประกาศส่งมอบเครื่องบินรบที่ผลิตโดยสหรัฐให้กับกองทัพกรุงเคียฟเพื่อต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซียครับขณะที่มีรายงานว่าประชาชนนับพันคนมายืนรอที่หน้าอาคารรัฐสภาในกรุงโคเปนเฮเกนเพื่อให้กำลังใจผู้นำยูเครนและประเทศยูเครนด้วยนะครับ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเมเดเฟดริกเซนแห่งเดนมาร์กสัญญาที่จะส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก จำนวน สิบเก้า ลำให้กับยูเครนโดยแสดงความหวังว่าจะนำส่งเครื่องจำนวน หก ลำให้ได้ภายในต้นปีหน้านะครับ สำหรับกรณีของเนเธอร์แลนด์นั้นนายกรัฐมนตรีมาร์ครูเทอร์ไม่ได้ระบุจำนวนเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่จะมอบให้ยูเครนและไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดตารางการส่งมอบให้นะครับ ขณะเดียวกันครับวลาดิเมียร์บาบินเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเนเธอร์แลนด์ระบุในแถลงการณ์ที่ออกมาในวันจันทร์ครับว่าการตัดสินใจส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนนั้นจะนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้งต่อไปครับ และวันเดียวกันนะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางต่อไปยังกรีซครับและได้พบกับนายกรัฐมนตรีคีเรียคอสมิโซทาคิสที่กรุงเอเธนส์โดยผู้นำกรีซได้ประกาศย้ำความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนยูเครนในการรับมือกับการรุกรานของรัสเซียต่อไปตามรายงานของหนังสือพิมพ์คาทิเมรินิของกรีซนะครับสื่อแห่งนี้ยังได้อ้างคำพูดของผู้นำกรีซที่ระบุว่ากรีซจะไม่มีวันยอมรับการยึดครองอาณาเขตยูเครนโดยรัสเซียและบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลกรุงเอเธนส์ก็ขอคัดค้านการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศต่างๆด้วย และในระหว่างการแถลงข่าวร่วมกันหลังการประชุมนะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้เปิดเผยว่ากรีซจะเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมการขับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้กับนักบินกองทัพยูเครนหลังจากนี้ด้วยนะครับ ขณะทุกท่านกำลังติดตาม วี โอ เอ ไทยในข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันอยู่นะครับ ครับมาติดตามข่าวจากภาคพื้นเอเชียกันบ้างครับ
ครับมีหลายคนตอนนี้
อืม
คงจะติดตามข่าวสารการเมืองไทยนะครับแต่ที่คู่ขนานกันนะครับที่กัมพูชาก็มีความคืบหน้าไม่น้อยคุณนพรัตน์
ครับ ครับ
กษัตริย์นโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชานะครับแสดงความยินดีกับสมาชิกสภาชุดใหม่ขอให้เดินหน้าสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจและความเท่าเทียมก่อนที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เตรียมเข้าสาบานตนในวันถัดไปนะครับ เอ พี รายงานว่าพระราชดำรัสดังกล่าวเกิดขึ้นในสมัยประชุมสภาครั้งแรกซึ่งเกิดขึ้นหลังจากพรรคประชาชนกัมพูชาหรือที่รู้จักในชื่อพรรค ซี พี พี ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยได้ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร ห หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่งคุณนพรัตน์
ครับ
แต่ว่าที่เกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายค้านหลัก พรรค Candlelight นะครับถูกกีดกันไม่ให้ลงแข่งในสนามเลือกตั้งครั้งนี้นั่นเองนะครับ แม้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอำนาจสู่คนรุ่นใหม่ภายใต้รัฐบาลชุดใหม่นี้นะครับแต่ เอ พี รายงานด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการส่งต่ออำนาจจากผู้ดำรงตำแหน่งจากรุ่นก่อนสู่ลูกหลานหรือเครือญาติของตนเองคุณนพรัตน์
ครับ
ดังที่เห็นจากการส่งต่ออำนาจของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนไปสู่ฮุนมาเนตบุตรชายแล้วก็ยังมีรัฐมนตรีหลายคนนะครับที่บุตรหลานนั้นได้รับตำแหน่งเข้าร่วมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ครับ
กษัตริย์นโรดมสีหนุซึ่งเป็นประมุขแห่งรัฐเชิงสัญลักษณ์ตรัสต่อสมาชิกรัฐสภาว่าพระองค์ทรงหวังให้กัมพูชาในสมัยของสภาชุดใหม่ที่ดำรงตำแหน่งไปอีกห้าปีมีความเติบโตทางเศรษฐกิจและให้ประชาชนนั้นได้รับการคุ้มครองทางสังคมมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
กษัตริย์นโรดมสีหมุนีระบุในตอนหนึ่งของพระราชดำรัสว่าสมาชิกสภาในฐานะตัวแทนแห่งประชาชนชาวกัมพูชาต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนจะมีชีวิตอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าจะมีความแตกต่างทางศาสนาหรือการศึกษาและให้การรับจ้างงานนั้นมีความเท่าเทียมกันและสามารถการศึกษาและด้านความสามารถแล้วก็การศึกษาของพวกเขาด้วยนะครับ
ครับ
ในวันเดียวกันนะครับหลังจากที่เปิดประชุมสภาสมัยที่แล้ว สมาชิกรัฐสภานั้นเข้าร่วมพิธีสาบานตนรับตำแหน่งต่อกษัตริย์และพระสงฆ์อีกสองรูปในวันและในวันอังคารคณะรัฐบาลใหม่ที่นำโดยคุณมเนตจะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในลำดับถัดไปครับ
ครับนั่นก็เป็นสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับขณะเดียวกันสื่อต่างชาติยังคงจับตาดูเรื่องของประเทศไทยอยู่นะครับคุณรัตพลโดยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรโพสต์ข้อความทางสื่อสังคมออนไลน์ระบุว่าจะกลับประเทศไทยในวันอังคารนี้ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่รัฐสภาจะลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไม่ว่าจะขึ้นหรือไม่ก็ตามนะครับโดยสำนักข่าว
ครับ อืม
เอ เอฟ พี รายงานว่าทักษิณในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีคือนักการเมืองไทยที่ทรงอิทธิพลที่สุดและถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยในช่วงหลังซึ่งก็ลี้ภัยมาอยู่ต่างประเทศนานถึง สิบห้า ปีหลังถูกรัฐประหารครับการประกาศกลับไทยของทักษิณครั้งนี้มีขึ้นขณะที่เกิดภาวะชะงักงันทางการเมืองไทยมาตั้งแต่หลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมเมื่อพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งแต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าพรรคเพื่อไทยที่ได้เสียงเป็นอันดับสองประกาศในวันจันทร์ว่าจะจับมือกับ สิบเอ็ด พรรคเพื่อจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งรวมถึงพรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐโดยตั้งเป้าหมายว่ารัฐบาลผสมชุดนี้จะทำหน้าที่ตามที่รับปากประชาชนไว้ซึ่งรวมถึงการต่อต้านทุจริตการเพิ่มอัตรารายได้ขั้นต่ำการแจกเงินดิจิทัลพร้อมรับปากว่าจะปรับแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแต่จะไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่อย่างใดนะครับคุณรัตพล
ครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแพทองธารชินวัตรนะครับเพิ่งจะประกาศว่า บิดาของเธอจะกลับไทยในเวลา เก้านาฬิกาของวันอังคารตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งก็จะเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนรัฐสภาจะลงมติรับรองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมเสนอขึ้นนะครับ รองศาสตราจารย์เจตโทนวนิกนักวิเคราะห์การเมืองไทยกล่าวกับ เอ เอฟ พี ว่าทักษิณจะต้องหาหลักประกันความมั่นคงจากคนของตนเองที่จะเข้าไปนั่งในคณะรัฐบาลชุดใหม่และแม้ความไม่พอใจในทักษิณยังคงมีอยู่ในกลุ่มชนชั้นนำของไทยแต่ความสำเร็จเหนือความคาดหมายของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลทำให้คนเหล่านั้นต้องเลือกระหว่างปีศาจสองตนซึ่งพวกเขาเลือกคนที่น่ากลัวน้อยกว่าครับส่วนรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพรศรียากูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายกล่าวกับสำนักข่าวอัลจาซีราว่าการที่ทักษิณกลับมาในวันเดียวกับที่มีการโหวตนายกแสดงให้เห็นว่าเขามั่นใจว่าแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยจะได้รับเสียงสนับสนุนในการลงมติรอบแรกครับขณะเดียวกันผู้ช่วยศาสตราจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ให้ความเห็นกับ เอ เอฟ พี เช่นกันว่านี่คือการต่อสู้ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่และบอกว่าคนไทยเปลี่ยนไปแล้วหลายคนรักทักษิณแต่รักประชาธิปไตยมากกว่าครับ ส่วนกรกฎแสงเย็นพันธ์แห่งกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยกล่าวกับ เอ เอฟ พี นะครับว่าเมื่อทักษิณกลับเข้าประเทศเขาอาจต้องการสนับสนุนทั้งจากการสนับสนุนทั้งจากกองทัพและราชวงศ์และว่าการตัดสินใจของเพื่อไทยที่จับมือกับขั้วที่เคยอยู่ตรงกันข้ามทางการเมืองจะทำให้ทักษิณกลายเป็นที่พอใจของฝ่ายอนุรักษ์นิยมชนและชนชั้นนำเช่นกันนะครับณัฐพล
ครับตามมาด้วยข่าวเกี่ยวกับไทยอีกสักเรื่องไหมคุณนพรัตน์
ครับ
สั้นๆละกันนะครับรอยเตอร์รายงานว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของไทยนะครับขอให้ศาลสั่งปิดการใช้สื่อสังคมออนไลน์
ครับ
Facebook ของบริษัท Meta ในประเทศไทยนะครับจนกว่าบริษัท Meta นั้นจะมีมาตรการที่นำมาใช้กับบรรดาสแกมเมอร์ทาง Facebook ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ใช้มากกว่า สองแสน คนนะครับรัฐมนตรีชัยวุฒิคมาธนาคมานุสรณ์นะครับแห่งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวกับรอยเตอร์ในวันจันทร์ว่ากำลังขอให้ศาลระงับบริการของ Facebook ในประเทศไทยหากยังปล่อยให้เพจปลอมต่างๆนั้นหลอกลวงประชาชนอยู่ต่อไปครับ
ครับมาปิดท้ายช่วงนี้กันที่ภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐกันบ้างนะครับวันนี้ปิดผสมกันไปครับดาวโจนส์ปิดลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสาม จุดขณะที่ เอส แอนด์ พี บวก สามสิบ จุดก่อนจะปิดที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า จุด NASDAQ พุ่งสูงสุดครับ สองร้อยหก จุดหรือว่าเกิน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดส่วนราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับทุกท่านสามารถรับฟังหรืออ่านรายงานทั้งหมดของเราอีกครั้งได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และรออัปเดตผ่าน Facebook Instagram Twitter และ YouTube VOA Thai อ๋อ Twitter เปลี่ยนเป็น X แล้วนะครับ VOA Thai รวมทั้งฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai ด้วยครับ ส่งท้ายวันนี้นะครับ แนวคิดพื้นที่สีเขียวยังคงอยู่ในกระแสสังคมตลอดเวลานะครับ โดยในสหรัฐนอกจากจะมีการส่งเสริมการเปิดพื้นที่ดังกล่าวแล้ว ยังมีการดูแลรักษาด้วยวิถีที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ผู้สื่อข่าว วี โอ เอ นีน่าวิชเนวามีรายงานเรื่องนี้และคุณธัญพรสุนทรวงศ์สรุปรายละเอียดมานำเสนอส่งท้ายครับ
หนึ่งในพื้นที่สีเขียวของมหานครนิวยอร์กคือเกาะ Governors Island ซึ่งเคยเป็นฐานทัพทหารมาก่อน แต่ในปัจจุบันได้กลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนใช้เป็นที่ออกกำลังกายหรือปิกนิกในยามเย็น และในช่วงฤดูร้อนจะมีฝูงแกะคอยช่วยกำจัดวัชพืชออกจากสถานพักผ่อนหย่อนใจของเกาะนี้ที่มีชื่อว่า Hammock Grove ด้วยค่ะ เกาะ Governors Island นั้นอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ชื่อดังของมหานครที่ไม่มีวันหลับแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นเทพีเสรีภาพหรือตึกระฟ้ามากมายบนเกาะแมนฮัตตัน โดยผู้คนสามารถนั่งเรือข้ามฟากเพื่อหลบหนีจากความวุ่นวายของมหานคร ซึ่งมีชื่อเรียกกันเล่นๆว่า Big Apple นี้ได้อย่างง่ายดายค่ะ ในแง่ของประวัติศาสตร์เกาะแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนของสหรัฐได้พบกับมิคาอิล กอร์บาชอฟ ผู้นำโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก่อนที่จะกลายเป็นสถานที่สำหรับเล่นโยคะยามเช้า ปั่นจักรยาน และรับประทานอาหารเย็นในปัจจุบัน ลีโอ แฟรมตัน คนสวนของ Trust for Governors Island เป็นผู้ดูแลฝูงแกะที่ถูกนำมาเลี้ยงเพื่อช่วยจัดการกับบรรดาพันธุ์พืชต่างถิ่นที่รุกรานเกาะนี้ค่ะ
This is Evening. She has kind of a speckled face, like a night sky, and that's Chad.
ระหว่างที่ผู้สื่อ ข่าวติดตามแฟรม
And then behind him, Bowie and Jupiter,
ตันไปดูการทำงานของแกะเหล่า นั้น เขาก็ได้แนะนำตัวสมาชิกของฝูงแกะทั้งสี่ตัว
they're uh, twins.
อันได้แก่ อีฟนิ่ง ซึ่งมีใบหน้าที่เป็นจุดๆ เหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน และแชท รวมทั้งโบวีและจูปิเตอร์ซึ่งเป็นฝาแฝดกันด้วยค่ะ แกะทั้งหมดมีหน้าที่แทะเล็มพืชอันไม่พึงประสงค์ ทำให้ไม่ต้องพึ่งพาเครื่องตัดหญ้าและเครื่องเล็มหญ้าไม่มียากำจัดวัชพืช เพื่อเปิดทางให้มีการใช้อาวุธเพียงอย่างเดียว ซึ่งก็คือแกะและความอยากอาหารที่ไม่รู้จักจบสิ้นของพวกมัน โดยพวกมันจะแทะเล็มวัชพืชอย่างเช่นต้นมักหวิดเป็นต้นค่ะ เพื่อนของแฟรมตัน ซึ่งก็คือมารีนา บิลอสเซอคอฟสกา มีอาชีพคนสวนเหมือนกัน เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมแนวคิดสีเขียวเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
Когда я была девять, я пошла на летом в Молдавию.
บิลอสเซอร์คอฟสกาบอกว่าเธอได้รับการปลูกฝังให้มีความรักในธรรมชาติและการทำสวน โดยแม่และย่าและยายของเธอเองตั้งแต่สมัยเด็กๆ ตอนที่ได้ไปเยี่ยมคุณยายทวดที่บ้านชนบทในประเทศมอลโดวา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพ่อแม่ของเธอซึ่งอพยพมาสหรัฐในช่วงคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ในส่วนของการดูแลสวนบนเกาะ Governors Island นั้นทุกๆปีหลังฝูงแกะจัดการกับวัชพืชเสร็จเรียบร้อย ชาวสวนที่นี่ก็จะทำการปลูกสมุนไพรและปลูกหญ้าลงไปแทนในบริเวณนั้นค่ะ
This is a native species of onion.
แฟรมตันยก
So if you plant more of this,
ตัวอย่างพันธุ์พืชที่มี การปลูกแทนที่วัชพืชในสวนนี้
you get more monarchs. And
อาทิต้นหอมสายพันธุ์พื้นเมือง
monarchs are currently
ซึ่งมีประโยชน์มากกว่าเพราะการปลูกพันธุ์ไม้ที่มีดอกมากขึ้น
endangered.
ก็จะมีผีเสื้อจักรพรรดิที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์บินเข้ามาในพื้นที่มากขึ้น
So these were last night's flowers.
และนอกจากแกะฝูงนี้จะได้ชื่อว่าช่วยเปิดทางให้ธรรมชาติอันสวยงามได้ฟื้นตัวแล้ว ชาวสวนหลายๆคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแกะเหล่านี้ไม่ได้ก่อปัญหาใดๆเลย เพราะพวกมันมีความสุขที่ได้ออกไปเล็มหญ้าจนอิ่มท้องได้ตลอดเวลาค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพรและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
และผมรัตพลอ่อนสนิท
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับระหว่างรอสัญญาณจากทางไทยนะครับเราก็มาคุยเรื่องเกาะนี้ที่ผมก็อยากจะแวะไปดูนะว่ามันมีความแตกต่างยังไงในมหานครที่วุ่นวายอย่างนิวยอร์กนะฮะ
ครับ ก็ใช้ใช้สัตว์เนี่ยมาปราบวัชพืชนะ ถือว่าเป็นวิธีที่เรียกว่าเพื่อ
อืม
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์
ความยั่งยืนนะคุณนพรัตน์
อืม
คุณรัตพล
อ้าว
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับธีรัตน์
ธีรรัตน์ครับ
โอ้เห็นพายุกับการอพยพผู้คนรวมถึงบางคนก็มองว่าเป็นเรื่องปกติที่แคลิฟอร์เนียนี่เป็นวิถีชีวิตที่เขาต้องเผชิญกันอยู่เป็นประจำเหรอคะ
จากเนื้อข่าวนี้ก็บอกว่านี่เป็นพายุรุนแรงสุดในรอบ แปดสิบ กว่าปีนะครับคำว่าคุ้นก็คงไม่ถึงกับคุ้นแต่ว่าคือช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้วมีรายงานข่าวเกี่ยวกับภัยพิบัติอยู่เป็นเนืองๆนะฮะแต่นี่เป็นถือว่าเป็นพายุรุนแรงเพราะว่าเอ่อมันเกิดเหตุภัยพิบัติบ่อยนะฮะก็มีการเตรียมตัวพอสมควรณเวลานี้ก็ถือว่าอ่อนตัวลงเยอะเมื่อเทียบกับช่วงที่ก่อตัวเป็นเฮอริเคนนะครับก็ประชาชนก็มีความรู้สึกปนเปกันไปในกลุ่มชนชนชมชาวไทยเราที่รายงานมาจากคุณสุภกิจก็บอกว่าก็มีความตื่นตัวและระวังภัยนะฮะไม่ถึงกับชินชามากแม้ว่าทางนายกเทศมนตรีเมืองจะออกกลัวๆอยู่เหมือนกันนะครับ
คือคือที่เกิดบ่อยเนี่ยจะอยู่ทางฟลอริดาใช่ไหมครับเจอพายุหนักมาหลายเฮอริเคนนะฮะครั้งนี้เนี่ยทางทางแคลิฟอร์เนียเนี่ยเจอลูกที่ขึ้นมาจากเม็กซิโกนะขึ้นมาทางตะวันตกก็ได้รับผลกระทบนะฮะคนไทยผมเห็นรายงานของคุณสุภกิจนะบอกว่าส่วนที่สนใจก็คือว่าเรื่องของอาหารการกินคุณนพรัตน์คุณธีรรัตน์คือเอ่อในระยะที่ผ่านมาเนี่ยคาดว่า
อืม อืมครับ ครับ อืม
สอง สาม สี่ ห้า วันจากนี้เนี่ยต้องตุนอาหารแล้วก็รายงานของคุณสุภกิจก็บอกว่าหลายคนเนี่ยตื่นตัวนะในการไปซื้อข้าวของกักตุนไว้นะครับเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเหตุอย่างไรออกจากบ้านไม่ได้เนี่ยก็อย่างน้อยเนี่ยมีอาหารให้ครอบครัวรับประทานครับ
อืม อืม ใช่
ค่ะ แล้วยังมีแผ่นดินไหวด้วยใช่ไหมคะ
เป็นสิ่งที่คุณสุภกิจบอกว่าไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีการเตือนกันมาก่อนแต่ปกติแผ่นดินไหวก็ไม่ได้คาดกันได้นะฮะแต่ว่าเตือนแต่ก็ว่ามีมีพายุมีฝนมีน้ำท่วมมีดินถล่มจู่ก็มีแผ่นดินห้าเศษเนี่ยขึ้นมาแต่ก็ไม่มีรายงานความเสียหายใดๆนะครับแค่ทำให้คนตื่นขึ้นนิดนึงครับ
ครับ ปีนี้เนี่ยเจอทั้งทางฝั่งตะวันตกนะ
ค่ะ
อืม
เลยไปถึงฮาวายเนี่ยเจอไฟไฟไฟป่านะ
อืม ใช่
ครั้งประวัติศาสตร์นะคนเสียชีวิตร้อยกว่าคนนะแล้วก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะผมกับคุณนพรัตน์ก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเหมือนกันจากอากาศที่กรุง
อืม
เหรอคะ
วอชิงตันนะจากเหตุไฟป่าที่แคนาดาพัดลงมานะ
อืม ใช่
แล้วก็ทางนิวยอร์กก็เหมือนกันนะเรียกว่า
อืม
เป็นปีที่คนทั้งสองฝั่งของประเทศเนี่ย
อืม
เจอปัญหาเรื่องสภาพอากาศครับ
ครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือเรารายงานเมื่อวานว่ามีแคนาดามีไฟป่าปรากฏมันไล่ลงมาที่ทางฝั่งตะวันตกเหมือนกันที่รัฐวอชิงตันก็คืบเข้ามาใน
อืม
วอชิงตันอยู่เรากำลังจับตาดูสถานการณ์ว่าจะรุนแรงหรือจะควบคุมได้แค่ไหนด้วยครับ
ครับ
ค่ะ โอ้โห ขอให้ทุกคนทุกฝ่ายทุกฝั่งของประเทศปลอดภัยนะคะ พายุหรือภัยธรรมชาตินี่บางทีเราคาดการณ์ไม่ได้อย่างที่ทั้งสองท่านเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็ขอให้ทุกอย่างปลอดภัย แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็คงได้เห็นความพยายามของหลายฝ่ายที่จะทำให้ปลอดภัยมากที่สุด
อืม
ตุนอาหารหรือดูแลตนเอง